สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับผ้าไหมอิตาลีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลตั๊กกี้แฟนเพจตั๊กกี้ channel ช่องแดงช่องน้ำเงินค่ะมาค่ะไหมอิตาลีรุ่นนี้เข้าใหม่นะคะ ลูกค้ามันจะเป็นแบบลายแบบลายตัวอักษรแบบนี้นะเนี่ยลายตัวอักษรแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นี่ อันนี้พับเก็บแล้วพับมาแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นชั้นก่อน ไหมอิตาลีลายกระแสนะคะ มันจะเป็นลายกระแสเอาไปตัดเย็บเป็นกางเกงเป็นเสื้อได้นะคะ ลายเขาจะมีประมาณสองสีค่ะ รุ่นนี้ สีผ้าเขาจะมีสองสีนะ มีไม่เกินนี้ เพราะว่ามันเป็นแนวเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะ เอกลักษณ์ของเขานี่ค่ะ มีสองสีนะนี่มีสองสีนะ มีสีนี้กับสีส้มเมื่อกี้ค่ะนี่สีตะกี้เมื่อกี้เนี่ย1 กิโลได้ผ้าเท่าไหร่ ก็คือนับชิ้นไม่ได้นะ แต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันแต่ขนาด2 หลาขึ้นแน่นอนค่ะ ทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเป็นไหมอิตาลีลายดอกนะคะแล้วมันมีหลากหลายมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูไปเรื่อยๆเนาะสำหรับท่านใดที่มองหาเอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อเป็นกางเกงหรือเป็นชุด <coughs> ทำเป็นชุดกระโปรงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันจะมีแบบว่า1 กิโลได้ผ้าเท่าไหร่6-7 หลานะคะ หน้ากว้างเขาอยู่ที่60 นิ้วเนาะแล้วก็จะมีเป็นลายช้างนะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากเอาไปแบบตัดเป็นเสื้อเป็นชุดอย่างเงี้ยสำหรับลายช้างก็จะให้ดูสีเนาะนี่ลายช้างก็ขอดูสีเพิ่มเติมในห้องแชทได้นะคะ เพราะว่าช้างมันมีหลายสีนะคะ ช้างมีหลายสีขนาดเท่าไหร่ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลกว่าลูกค้าใช้ไม่หมดก็แบ่งได้นะคะ แบ่งได้นี่แบ่งได้ค่ะ ก็ให้ดูมาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอากล้องลง อันนี้ก็มาทำการจัดเพราะว่าวันนี้เคลียร์บิลไปรอบนึงแล้วเคลียร์ไปรอบนึงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะส่งผ้ารอบ4 โมงถึง3 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าเราจะส่งผ้าออกทุกวันเนาะวันละสามวันละบ่ายสาม <laughs> วันละสาม <laughs> ลงวันละสามก็คือช่วง3-4 โมงเย็นเราจะรีบเคลียร์แล้วเราก็จะส่งผ้าออกทุกวันนะคะ ช่วง3-4 โมงเย็นสำหรับท่านใดที่แบบว่าสั่งมาท้ายๆหน่อยก็เป็นตัดยอดเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็ช้างเหมือนกันช้างไหมอิตาลีนะคะนี่ ลูกค้าอยากได้สีไหน ใช้สีแดงสีดำใช้สีขาว อันนี้ประมาณ6-7 หลานะคะ6-7 หลารุ่นนี้ประมาณ6-7 หลา นี่มีหลากหลายลายค่ะทุกคนแล้วก็จะเรียงขึ้นชั้นเป็นไหมอิตาลีนะลายช้างนี่จะเป็นลายกระแสนะคะ ลายพวกนี้มันออกเรื่อยๆนะคะลายพวกนี้บอกเลยว่า ผ้าเขาออกเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่เอาไปทำส่งทำขายอย่างเงี้ยลายผ้ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มีดอกไม้บ้างโบบ้างอะไรบ้าง สีเขียวนี่ก็สวย มีดำมีเขียวมีขาวนะคะ สีมีเยอะลูกค้าขอดูสีเพิ่มเติมในห้องแชทได้มีหลากหลาย หนูเสียงหนูลงหน่อยดิ ได้ยินไหมแม่พูด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่เหมือนกัน ลายแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัดเป็นเสื้อเป็นชุดได้นะคะ ทำเป็นเสื้อเป็นชุดได้นะคะ ตามไอเดียตามความถนัดเลยนี่ รื้อแล้วก็เก็บค่ะ เรียงไว้เผื่อลูกค้ามา ได้ส่งรูปส่งแชทให้ดูนี่ค่ะ สีครีมก็มี สีครีมก็มี สีครีม สีดำ พื้นดำแล้วก็ช้าง ช้างจะเป็นออกสีเหลืองหน่อย นี่ ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ค่ะ นี่ก็เป็นไหมอิตาลีนะคะ ไหมอิตาลีลายดอกไม้ขนาด 1 หลาขึ้นไปนะคะ นี่ขนาด 1 หลาขึ้นไป แล้วก็มีเป็นผ้าสลาฟก็มีนะ สลาฟสีพื้นอะ สีพื้นก็มีนะคะ เรามีหลากหลายนี่ จะให้ดู ลายเล็กลายใหญ่มีนะคะ ลูกค้าสั่งค้าได้นะ ส่งขั้นต่ำ 3 โล 5 โลได้นะคะ 3 โล 5 โลได้ เดี๋ยวให้ดูรุ่นนี้ นี่ ดอกไม้รุ่นนี้ยังมีอยู่นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากได้ลายใหญ่ๆ ไม่ชอบลายเล็กมาก เอาไปทำชุดนอนนะ ชุดนอนก็ได้นะ นี่ สีเข้ม อันนี้โทนเข้มหน่อย โทนเข้มหน่อย ที่ร้านเราจะขายผ้าชั่งกิโลนะคะ เราชั่งกิโลนะ มันปกติเลย แต่ว่าเราจะคะไปให้ หรือลูกค้าอยากดูสีดูลายแบบที่แม่ค้าจะจัดให้ หรือเลือกได้บางส่วนนะคะ ก็มีโบมีอะไรปนๆไปประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้เล็กก็มี จะเป็นไหมอิตาลี ไหมเกาหลีก็มีเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ดอกไม้เล็กนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะ ประมาณนี้เลย จะคะไปให้ลูกค้านะคะ มีแต่สวยๆ เอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อเป็นกางเกงได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันที่ผ้าแบมเบิร์ดนะ ค่ะ แบมเบิร์ดก็มีของ แบมเบิร์ดของเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม